สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับรถครอบครัวสุดฮิตของเรากันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดเป็นตัว Hybrid ด้วยนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะ
คือตัวโมเดลล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วมาเป็นสีท็อปเลยนะครับสีขาว White Diamond นั่นเองนะครับ
ถ้าเป็นสีนี้ราคานี้นะคะ ก็จะเป็นราคาเต็มอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
แต่คันนี้นะครับลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะครับทำให้เราจัดราคาพิเศษให้ลูกค้าเหลือแค่เพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
พร้อมมีการตกแต่งด้วยของแต่งแท้ Mitsubishi ทั้งคันเลยนะคะ
เราพามาชมกันนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ
ทางด้านหน้ารถนะคะ ก็จะมีกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ดูพรีเมียม แล้วก็มีคำว่า Hev นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นที่เป็น Hybrid ด้วย ตัวไฟทั้งหมดนะคะ ทั้งไฟ daylight ไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะ โดยที่ไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งระบบเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็มีคลิปสีน้ำเงินนะสำหรับรุ่น Hybrid โดยเฉพาะ การตกแต่งแท้คันนี้นะคะ ก็จะเริ่มด้วยด้วยตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นคำว่า Xpander Cross ตัวนี้ก็เป็นของแท้จากมิตซูเลยค่ะ
ล้อของ Mitsubishi Xpander Cross HEV นะครับจะมาเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นสีทูโทนนะเป็นสีเทาตัดกับสีเงินกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีแถบ Emblem นะครับตัวนี้จะเป็นขีดสีฟ้าแล้วก็เป็นแถบ Kevlar นะครับให้ดูว่าตัวนี้ก็คือตัว Hybrid นั่นเองนะครับมาพร้อมยางตัวนี้เป็น Ecopia ของ Bridgestone ด้วยนะเป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็ใส่ใจนี้ขับนิ่มๆสบายๆและประหยัดด้วยนะนอกนี้ครับระบบคุมเลี้ยวตัวนี้มีมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับก็คือตัว Active Yaw Control นะครับจะเป็นระบบช่วยเติมกำลังเวลาเข้าโค้งนะครับจะมีการเติมกำลังของล้อซ้ายล้อขวาทำให้การเข้าโค้งง่ายและเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับระบบเบรกของรุ่นนี้ยังพิเศษด้วยดิสเบรกสี่ล้อกันให้เลยนะครับเวลาเบรกนะตัวนี้จะมีการสร้างกระแสไฟนะครับกลับเข้าไปเลี้ยงแบตเตอรี่ Hybrid ให้ด้วยนะ นอกนี้ระบบเบรกอื่นๆนะครับก็มีมาให้ครบเช่นกันไม่ว่าระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี และ บี เอ มีใส่ให้ครบในรถรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนอกนี้การตกแต่งของตัว Cross นะครับที่พิเศษกว่ารุ่นปกติก็คือจะมีซุ้มล้อกาบข้างตัวนี้ครับติดมาจากโรงงานให้เลยเป็นสีดำด้านนะแต่ตรงกาบข้างนะครับพิเศษจะมีการตกแต่งด้วยสีโครเมียมเป็นสีเงินเงินนะครับแล้วก็มีแถบสีฟ้ากับสีดำให้ดูว่าตัว Hybrid ของเราเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับด้านบนจะมีการตกแต่งเพิ่มด้วยราวหลังคานะครับเป็นสีดำเงาซึ่งอันนี้นะครับใช้งานได้จริงนะเราสามารถไปติด rack หลังคาเพิ่มนะครับสำหรับสาย adventure ออก camping นะครับสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะครับกันสาดข้างตัวนี้ติดเป็นของแท้ให้เรียบร้อยนะครับมีโลโก้สลักอยู่ด้านในให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างรุ่นนี้เป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ emblem ด้านล่างของตัวกระจกมองข้างก็มีให้เช่นกันนะครับเป็น Hybrid อี วี ให้โชว์เลยนะครับแล้วการตกแต่งแท้นะครับก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือการลายมือเปิดจะเป็นสี Kevlar นะครับมีโลโก้คำว่า Xpander เนี่ยติดมาให้ด้วยและเป็นแบบแข็งช่วยกันรอยเล็บรอยแหวนและเปิดประตูได้และรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นกุญแจ keyless เค โอ เอส นะครับทำให้เราสามารถพกกุญแจติดตัวนะครับเราเดินมาเพื่อล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เองได้เลยด้วยนะครับและจุดเด่นของ Xpander Cross นะครับก็คือความสูงของเขานะครับหรือ ground clearance นะครับซึ่งมีความสูงถึง สองร้อยห้า มิลลิเมตรทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีครอบฝาถังน้ำมันที่เป็นของแท้ Mitsubishi ค่ะ ส่วนทางด้านท้ายรถนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดด้วยค่ะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยจอดภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนี้นะคะ ก็ยังมี emblem ที่เป็น Hybrid นะคะ โชว์ไว้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีการกระแทกด้านล่างเป็นสีเงินขลิบด้วยสีน้ำเงินเข้มเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่เก็บของภายในรถนะคะ เมื่อเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาแบบนี้นี่ ก็จะพบกับตัวถาดใส่ของท้ายรถที่เป็นของแท้ Mitsubishi เช่นเดียวกันค่ะ ข้างล่างก็จะมีที่เก็บของนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางประแจขันบล็อกเนาะรวมถึงนี่เลยค่ะ ตัวแบตเล็กนะคะ สิบสอง โวลต์ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ อีกก็จะมีด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแม่แรงแล้วก็ประแจขันบล็อกต่างๆนะคะ ส่วนตัวรถนะคะก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งสามารถปรับเปลี่ยนการนั่งได้เลยนะคะ เพราะอย่างข้างหลังเนี้ยค่ะ ก็สามารถพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ แบ่งพับตามที่เราจะต้องการได้เลยด้วยการดึงแบบนี้นะ แต่สำหรับแถวสองนะคะ ก็สามารถแบ่งพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ด้วยค่ะ
สำหรับภายในของ Xpander Cross HEV นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับและเป็นหนังพิเศษด้วยนะครับคือเป็นหนังที่มีคุณสมบัติ heat guard ช่วยเรื่องของการสะท้อนความร้อนได้ และมีการตกแต่งมาเป็นออกสีน้ำเงินนะครับตัดกับสีดำด้วยนะรวมถึงคอนโซลต่างๆนะครับตกแต่งเป็นสีน้ำเงินเข้มให้ดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับมีการตกแต่งหุ้มหนังมาด้วยนะครับและมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถหมุนพวงมาลัยตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ปุ่มต่างๆมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลซึ่งสามารถล็อกที่ความเร็วระหว่าง สี่สิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้นะครับแล้วก็ปุ่มสำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงขณะขับขี่แล้วควบคุมการตั้งค่าของหน้าปัดดิจิตอลที่มากับตัวรถนี้นะครับ นี่แล้วก็นี่เลยนะครับไฟ auto นะครับเซตเป็น default ไว้เลยนะครับเนี่ยตั้ง auto ได้เลยนะเวลาไฟเข้าที่มืดนะครับจะติดเองอัตโนมัติแล้วออกที่สว่างก็ดับให้เองอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้ยังเป็นแบบปัด auto นะสามารถเซต auto ได้เลยนะครับถ้าน้ำมาดูที่เซ็นเซอร์ถึงปริมาณหนึ่งนะครับที่ปัดน้ำฝนจะทำงานให้อัตโนมัติเองนะครับและนี่เลยครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสง auto นะครับซึ่งเราสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติที่ปุ่มตรงกลางนี้ได้เวลาทำงาน auto นะครับเวลาแสงสะท้อนเข้าตาคนขับนะครับจะเปลี่ยนสีให้ไม่ให้แสงแยงตาคนขับได้นะครับและสิ่งที่ติดเพิ่มอีกชิ้นนะครับของคันนี้ก็คือตัวกล้องบันทึกหน้าของแท้นะครับตัวนี้เชื่อมการทำงานกับแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับและ standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะถ้ามีการกระแทกเกิดขึ้นนะครับระบบตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติช่วยบันทึกเหตุการณ์ให้ด้วยนะครับเครื่องเสียงของรุ่นนี้ครับจะมาเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะไม่ว่าจะตัว
และเครื่อง
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเชื่อมบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้และยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ยังมีปุ่ม เอ็ม เอ็ม Link ด้วยนะครับตัวนี้เป็นการเชื่อมงานกับแอปนะครับให้เราสามารถสะท้อนภาพจากมือถือขึ้นหน้าจอได้ด้วยนะและกล้องหลังนะครับก็มีมาจากโรงงานเลยเราสามารถกดดูที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับจะเห็นภาพด้านหลังพร้อมสเกลถอยจอดหรือเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพอย่างนี้ให้เห็นเวลาถอยจอดได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ระบบแอร์ของรุ่นนี้จะเป็นระบบ Max Cool Air นะครับเราสามารถกด Max Cool ปุ่มเดียวครับเพิ่มความเย็นให้แรงสุดได้เลยนะครับ นี่ปรับได้และยังสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะรุ่นนี้นะครับในข้างล่างก็มีจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเนี่ยช่อง ยู เอส บี แบบเชื่อมกับจอข้างบนนะครับแล้วก็จุดสำหรับติดอุปกรณ์ชาร์จในรถนะครับและสิ่งที่ติดเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งครับของรถคันนี้ก็คือ
ก็ติดได้
Wireless Charger แบบตรงรุ่นของแท้นั่นเองนะครับนี่ติดให้ตรงนี้เลยนะครับเราแค่โทรศัพท์นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ สักพักนะครับนี่ชาร์จให้แบบนี้เลยนะครับสะดวกสุดๆเลยนะครับและเกียร์ของรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นระบบ Electric Shift on Wire นะครับใช้งานง่ายมากนะสามารถกดปุ่ม P นะครับเข้าเกียร์ Parking ได้เลยนะครับหรือจะดึงลงมาเป็น D ดึงลงมาเป็น B ก็สามารถทำได้หรือกดปุ่มข้างๆแล้วดึงเข้า R เพื่อเข้าเกียร์ถอยหลังก็ทำได้เช่นกันนะครับ เบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮก็มีมาให้ในรุ่นนี้ด้วย และปุ่ม Drive Mode นี้ครับมีให้ด้วยนะครับ เพราะรถคันนี้สามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบเลยนะครับนี่สามารถเซตค่าได้มาจากปุ่มนะครับนี่ตั้งชาร์จได้เลยนะ เวลาชาร์จไฟนะครับ หรือ อี วี เข้าโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ normal mode แบบขับทั่วไป wet mode นะครับสำหรับพื้นเปียกนะครับ gravel สำหรับลูกรัง tarmac สำหรับลาดยาง และ mud สำหรับลุยโคลนนะครับ ก็สามารถลุยได้ทุกอุปสรรคจาก เจ็ด โหมดนี้ได้เลยนะครับ
ที่นั่งผู้โดยสารแถวสองนะคะ สามารถนั่งได้สามที่เลย ถ้านั่งสองคนเนี่ยตรงกลางดึงมาเป็นที่เท้าแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังทั้งคัน สามารถปรับนี่แอร์บนศีรษะของเราแบบนี้ได้เลยนะคะ มีคอยเย็นให้แยกกันกับของด้านหน้า เพราะฉะนั้นเย็นฉ่ำแน่นอนนะ นอกจากนี้นะคะก็ยังรองรับการติดตั้งเบาะเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีจุดจ่ายไฟทั้ง Type A Type C ให้ครบเลยนะคะ นอกจากนี้ตัวเบาะสามารถเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะคะนี่ก็สามารถปรับได้นะคะ เพื่ออาจจะเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้โดยสารแถวสามนะคะ นอกจากนี้นะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ถูกเก็บอยู่ในตัวรถนะคะ ไม่ได้ว่าอยู่ใต้ท้องรถ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลุยอุปสรรคนะคะ หรือว่าการกระแทกเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยไร้กังวลค่ะ นอกจากนี้จุดน้ำเข้าเนี่ยก็ยังอยู่สูงมากนะคะ ก็สามารถขับขี่ลุยทุกอุปสรรคได้ปกติเลยค่ะ
สำหรับที่นั่งแถวสามนะครับกับความสูงของผมที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนนะครับก็ถือว่าพอนั่งได้นะครับเนี่ยจริงๆมันมีที่ดึงมาพิงคอได้ด้วยนะครับส่วนหัวเนี่ยมันจะแบบไม่ต้องหดนะแต่ว่ามันติดพอดีเลยนะครับถ้าใครสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแนะนำนั่งแถวสองน่าจะสบายกว่านะครับส่วนด้านหลังนะครับก็ยังมีทั้ง belt นะครับให้ทั้งสองที่นั่งนะครับมีจุดวางแก้วน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ยังมีที่ชาร์จไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับ และจุดเด่นของเราครับก็คือระบบไฮบริดนั่นเองนะครับเพราะตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับไมเวก หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบที่ให้แรงม้าที่ เก้าสิบห้า แรงม้านั่นเองนะครับ
เมื่อทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่ให้แรงม้าได้อีก หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แล้วก็ สองร้อยห้าสิบห้า แรงบิดนะคะ ก็ทำให้คันนี้เนาะประหยัดได้ถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรเลยค่ะ
แล้ว feel การขับขี่นะครับบอกเลยว่าโห feel คล้ายๆการขับรถไฟฟ้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้มุ่งเน้นเป็นที่ อี วี เป็น priority หลักอยู่แล้วนะคะ ตัวรถนะคะก็สามารถขับขี่ได้ทั้งรูปแบบ อี วี Mode นะคะ Series Mode แล้วก็ Parallel Mode ซึ่งทั้งสามแบบนี้ประมวลด้วยตัวรถเองเราไม่ต้องยุ่งเลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไงครับขับสะดวกสบายนะครับแล้วบอกเลยความอุ่นใจก็ยังมีให้นะครับทั้ง warranty นะครับการคุ้มครองและประกันของตัวทั้งคันนะครับที่ห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนระบบเซตของ Hev ทั้งหมดนะคะ เราก็จะคุ้มครองอยู่ที่ ห้า ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เราคุ้มครองดูแลให้ถึง สิบ ปีเต็มโดยไม่จำกัดระยะทางอุ่นใจปลอดภัยมากเลยค่ะ
โอ้โหครับเป็นไงครับอุ่นใจนะครับการขับขี่ก็สามารถขับได้หลายรูปแบบประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ และการตกแต่งเราก็เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าก็กำลังจะมารับรถแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเราก็จะมีของที่ระลึกให้ลูกค้านะคะ
งั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับรถสไลด์ก็มาถึงแล้วนะครับเราก็กำลังเอารถขึ้นรถสไลด์เพราะเดี๋ยวเอาคันนี้ก็จะไปส่งกันถึงต่างประเทศเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็จะเป็นบริการชิปปิ้งนะคะที่ลูกค้าเลือกมานะคะแล้วก็เราก็บริการจัดเตรียมรถให้พร้อมเรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะให้ชิปปิ้งมารับไปส่งท่าเรือค่ะ
อ่างั้นก็เราไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ